นดนละพรวันจันอายุห้าจะห้าสิบเจ็ดแล้วจ้ะเกือบห้าสิบเจ็ดเอาเอาหมูเป็นเป็นน่ะไปนะจ้างเขาทำแล้วเราก็กลับมาเลาะเองอะไรเองคือมันทำคือทำงานหนาักอ่ะ กลับม,มาถึงบ้านแล้วมันปวดแล้วเมื่อยตัวปวดแบบเหมือนคนเป็นไข้เอาโนนอะ่ะกลับมากินข้าแล้วก็บางทกีก็กินยาพาราแล้วก็นอนก็ปวดเหมือนเหมือนเหมือนเราใช้ขวานใช้มีดมากอะไรอย่างนั้นอ่ะตัวท,วที่ตัวที่โรงพยาบาลรวมแพทย์เขาบอกไปเป็นไรเราก็ไปเนี่ยค่าจิตประวัติ ก็ไม่บอกไม่เป็นอะไรบอ,บอกปกติตามเนื้ออักเสบก็ให้ยามากินไปหมออมฤตไปตรวจเขาก็จับทำอะไรนะเขาบอกไม่เป็นไปนลบบุรีอีกไปลบบุรีทั้งปากมดลูกทั้งเต้านมหมอก็บอกไม่เป็นไรก็ไปสีสวรรค์อีกไปเข้าอะไรที่เขาบีบนมเครื่องอะไรอ่ะ uh huh. หมอก็บอกไม่เป็น uh huh. เขาก็ฉายดูเหมือนในที่คอรัทเราเนี่ยไม่เป็นไม่เป็นเออไม่เป็นกูก็ไม่เป็นไรหรือวะทีนี้ก็ทำง,งานเรื่อยมันต้องเข้าจนนี่เราก็เอามือจับมันก็หายนะเหมือนมันมีตัวขึ้นมาตอดเราอ่ะมันก็หายนี่มันนั่นแหเขามันก็ทนไม่ไหวอะเนาะมันปวดแล้วอ่ะมันเ,นเรินเน่มแดงแล้วอ่ะเอาเอาเข็มก็ที่มึงไปนะก็ไปตรวจตอนแรกก็ไม่รู้ไปตรวจยิงหงนึงหมอเขาบอกเป็นเนื้อร้าย ระวัวงไข้เด้นึกว่าตายแล้วมันจะอยู่กันแล้วะพอพอรู้ได้สี่วันสี่วันก็หยุดขายของ <c oughs> ไม่มีกระิกกระใจแล้วทำไปทำแล้ว ลับมาบ้านได้ไม่ถึงสิบวันได้ป้าไม่รู้นะหมอก็าให้ไปไปให้คีโมอข้บอกให้ให้โอเ็มแต่ไปไม่ไหวแล้วไ,ได้แค่สามเข็มโอ้มันใจติดขาดบางแพ้วกินอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วเจียนเหม็นหมดบานท้องไม่อยู่ก็ไม่ได้เ,เวียนหัวจะอาเจียน หมือนลุกจกสารนภัสทุกอย่างอ่ะเหมือนเหมือนเขายาฉีดตกฉีดเราอ่ะเหลืองอ,อกเหลืองไงเหลืองแบบเหลืองมันกนจะตายอลไรแย่เลยอะหมอก็บอกปาต้องให้เริ่มต้นใหม่บอกอูมีเอาเราเริ่มต้นใหม่ตายเป็นตายแล้วหมอเข็มที่เราให้ไปแล้วมันก็ไม่มีผลแล้วอะ่ะหมอบอกต้องก็ต้องให้หกเข็มอีกก็เลยไม่ไปทำไงลนะ่ะ ต้องรู้ทำไงค่ะทําใจต้มาเนี่ยมาไอ้ที่ เอามาโฮมาให้กินอะ่ะมันก็ดีนะดีมีแรง,งมีอะไรสูงกว่าจะสามทรงนะเ<า>ช้ากลา<อ>ง <ขอ S 1> วันเย็นนั่นอะ่ะนั่นแหละเลยความอยากหายอะไรนาะอยากมีแรงอ,ะอ่นนอะนมันไม่ถึงต0วันนะกินไม่ถึงตีปันแล้วก็กินก็ออกไปคุยแต่เขานูนน่นคนนู้นคนคนคี้ได้เลยนะอ่าเขาก็ถามเ<ช>ขาก็บอกว่าเออมัน ดีว่ามันหายแล้วมั้งหน้ามันเดินได้ไปคุยแต่เขาได้แล้วหนา้าบานดีผมก็ขึ้นนะผมก็เริ่มขึ้นแหละผมเริ่มขึ้นผิวมันก็เริ่มดีมาแบบกะคืนอะคืนมากว่าเก่าแหละคืนมากกว่าเก่าเยอะเลย้ะกินอาหารมันก็กินได้แต่กินไม่ได้มากอะกินนิดนิดหน่อยหน่อยทีแรกแรกเลยนะเพราะว่าตักที่แรกแล้วมันกินแล้วมันก็อาเจียนออกมาหมดเลย ก็คิดแล้วบอกนอนหลับตื่นัานั้วมาเออกูรอดไปวันโออยากฝากบอกว่าคนที่เขาเป็นเหมือนเหมือนเหมือนป้าเนี่ยนะบอกว่าให้ลองกินมะโูดูเถอะกินเบต้าคูแคนเนี่ยดีนะป้าเนี่ยมีแรงมีอะไรได้ก็ไปเไอ้มะโูนี่แน่กินเบต้าคูแคนนี่แล่ อ่านหนังสือนะ่ะที่เอามาให้อ่านนะ่ะก็อ่านเออวง็ดีนะคนที่เขาเป็นอะไรที่ตกน้ำเหลืองอะไรตรงนี้ที่ในในหนังสือสอันนั้นแหละอันเหละเออเขาคงหายน้ออะไรเนาะก็เลยก,ก็กินมาหลายกล่องอ่ะมันก็ดีขึ้นดีขึ้นนะก็อยากถ้าถ้าถ้าเขาเป็นนะนะถ้าเขารู้ว่ามีมะฮูนะให้เขาซื้อมากินเถอะ <มา S 1> ดีจะได้หายหมดป่ะ <laughs> เอาจริงๆนะไม่นที่แกงกูดะมัะมีแรง